สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดน้องชายที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเจ้าชุดนี้เนี่ยมีราคาทั้งหมด ห้าร้อย เพลนะครับ ซึ่งชุดนี้ถูกอัปเดตเข้ามาในเกมในวันนี้เลยนะครับ วันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดทุกคนคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมทำ patch พุธนี้มีอะไรพฤหัสนี้ทำอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่รอชม ไม่รู้ดิ ก็คืออาจจะอาจไอคลิปเนี้ยผมคิดว่าน่าจะออกมาที่หลังนะ ถ้าเกิดใครดูแล้วก็ดูไป ใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปย้อนรับชมได้นะครับ ว่า patch นี้มีอัปเดตอะไรบ้าง ส่วนของ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะ มารีวิวชุดแฟร์แบบสั้นๆแล้วกัน วันนี้ไม่ได้ทำคลิปหลักๆแบบเรนเจอร์นะ เพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยมีไอเดียกับชุดนี้เท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนๆกันดีกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะย้อมชุดนี้ไปในทางไหนนะฮะ อ่ะ มาดูกัน เจ้าชุดตัวนี้นะครับ มีชื่อชุดว่าชุด กระต่ายขาวขนปุยนะครับ ซึ่งต้องผมต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่าเจ้าชุดตัวนี้มันเห็นชุดชั้นในของน้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครซื้อชุดชั้นในอะไรก็ดูให้ดีๆนะครับ อย่างผมในชุดนี้ผมก็ ผมก็จะตกแต่งมันก่อน ที่จะไปตกแต่งชุดนี้ เออ เนาะ ชุดนี้เนี่ยผมจะพยายามทำให้มันเป็นสีขาวทั้งหมด เพราะว่า มันคุยกันง่าย นะครับ มันคุยกันง่าย โอเค ทีนี้ก็เป็นสีขาวเรียบร้อยแล้ว อ่า คุยกันไม่ยากแล้วเนาะ ต่อมา ก็ส่วนที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเลือกที่เสื้อก่อนเนาะ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นพวกชุดนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นชุดสีดำขาวก่อนละกัน เพราะว่าพอมันเป็นดำขาวเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนได้ไม่ยากละ มันก็จะเลือกได้ไม่ยากว่าเราจะย้อมสีต่อไปอะไรแบบไหนดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเลือกเป็นสีดำก่อน นะครับ ชุดดำ อันดับที่หนึ่งอ่า เมื่อกี้ศูนย์นะ ศูนย์เป็นเสื้อตรงนี้ อันดับที่หนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปกคอเสื้อเป็นสีดำนะครับ สองก็เป็นเสื้อเหมือนกันก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ชอบ สีขาวเราก็เปลี่ยนเป็นสีดำได้นะ ทีนี้มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ละ อ่ะ ให้มันเข้ากัน ต่อมาอันดับที่สาม เข็มขัดสีดำ อุ้ย ไปหมดเลย เผลอซะละ โอเค สามเข็มขัดเป็นสีดำ สี่ อันนี้นะครับ ผมแนะนำว่า จะเป็นสีดำก็ได้นะครับ เป็นสีดำก็ได้ หรือจะเป็นบาเลนเซีย สีที่ชื่อว่า Vivid Yellow นะครับ สีบาเลนเซียตัวนี้จะเป็นออกสีเหลืองนะครับ สีมันจะคล้ายๆกับสีของเครื่องประดับตัวนี้นะฮะ ครับ ใครสนใจก็ลองไปไปลองเลือกดูนะว่า ว่า Vivid Yellow ที่ผมเลือกใช้มามันเหมือนกันหรือเปล่า หรือใครจะไปลองตกแต่งที่ถาดสีตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็น สี ของเมเดียนะครับ แล้วก็จะใช้สีแดง สองร้อยสามสิบสี่ สีเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็สีฟ้าเป็นศูนย์นะครับ อ่ะ ต่อมาลำดับที่ห้านะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าผมมองว่ามันสวยอยู่แล้ว ผมก็จะทำให้มันสีเข้มขึ้นมาอีก หรือใครสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ผมจะทำให้มันเข้มขึ้นมาอีกนะครับ ก็สีเมื่อกี้เลย สองสามสี่หนึ่งสองสามศูนย์นะครับ ประมาณนี้ อันดับที่หก ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเช่นเดิมนะครับ สองสามสี่หนึ่งสองสามศูนย์นะครับ สีของเมเดียนะครับ อ่า ต่อมาอันดับที่เจ็ด ตรงนี้นะครับ บางคนมองว่าสวย ส่วนตัวผมมองว่ามันยังเป็นไปได้ ยังยังเป็นสีอื่นได้อีก ผมก็จะใช้เป็นของเป็นสีแดงก่อนละกัน เพราะว่าผมชอบความเป็นสีแดงเนาะ ดูรวยดี ต่อมา อันดับที่แปดนะครับ ก็จะเป็นขนนะครับ ขนน้องเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ ผมจะใช้เป็นสีขาวของเอ่อ ของไฮเดลนะครับ สีขาวไฮเดลนะ สีขาวจั๊วๆของไฮเดล ตรงนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นมรกตอะไรพวกนั้นก็จะเป็นสีแดงเช่นเดิม สีแดงบาเลนเซีย อ่ะ อันดับที่สิบ อ่าตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะชอบสีขาวนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบให้มันมีสีสันนะครับ ก็จะขอเป็นสีดำแล้วกัน อันดับที่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นขนนะครับ ผมก็จะใช้สีขาวของไฮเดลเช่นเคยนะครับ อืม ประมาณนี้ ต่อมาเป็นพวกกำไลข้อมือนะครับ ซึ่งผมหาไม่เจอนะครับ ผมหาตอนแรกผมหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ซูมมาดูได้นะ มันอยู่ตรงนี้ กำไลข้อมือ ตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นสีเอ่อสองสามสี่หนึ่งสองสามศูนย์ของเมเดียเช่นเคยนะครับ ลำดับที่หนึ่งตรงนี้ก็จะใช้เป็นบาเลนเซียสีแดงนะครับ ส่วนอันดับที่สองตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าสองตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน ผมพยายามหาแล้วเว้ย แต่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่อยู่ส่วนไหนของกำไลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครหาเจอก็มาบอกกันได้นะ แต่ว่าผมหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นผมก็จะปล่อยสีนี้ไป ส่วนรองเท้านะครับ อันดับศูนย์ตรงนี้นะครับ ถ้าใคร เลือกสีอะไรมาก็ให้เลือกสีนั้นๆนะครับ อย่างผมเลือกสีดำ ก็จะเป็นสีดำมา ต่อมาสู่ตรงนี้ก็จะเป็นสีของเมเดียนะครับ สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์นะครับ เมเดีย เช่นเดิม ส่วนตรงนี้เป็นรองเท้าหลักนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีขาวนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้เข้ากับชุดเนาะ ส่วนหมวกตรงนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าใครตกแต่งสีไม่เก่งก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เพราะว่ามันตกแต่งยากมาก แต่ผมมีแนวทางของผมแล้วนะครับ ผมก็จะ ใช้เป็นตอนแรกเนี่ยผมจะย้อมเป็นสีดำให้หมดก่อน แล้วมาดูว่าอะไรที่ผมสามารถตกแต่งได้บ้างนะครับ อันเนี้ย แสดงว่าไม่ควรตกแต่ง เพราะว่ามันมันจุดเยอะเกินไปนะครับ อันที่หนึ่ง ก็ไม่ควรตกแต่งนะครับ เพราะสิ่งที่เราต้องการคือหูที่อยู่ข้างในอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคืออันดับที่ศูนย์นะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังชอบสีชมพูก็ใช้สีชมพูได้นะครับ เป็นสีของโอเบียสีชมพู แต่ถ้าใครชอบให้มันเป็นสีแดงก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็นสีแดงโอเบียเป็น Shadow Red นะครับ ประมาณนี้ แต่ส่วนตัวผมยังชอบสีชมพูอยู่ ผมก็จะขอใช้สีชมพูนั่นเองครับ แล้วถ้าเป็นสีเหลืองอะเออสีเหลืองก็ก็เท่ไม่หยอกมาแล้วนะ <laughs> สีเหลืองก็เท่นะ เอาจริง ก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นสีดำในอุดมคติของผมนะครับ ก็คือผมจะบอกหลักกับเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าถ้าใครที่ย้อมสีตามผมแล้วเนี่ยมันเป็นสีแบบนี้นะครับ สีขาวสีดำเนี่ยเพื่อนๆชอบสีไหนเนี่ยครับก็สามารถเอาสีนั้นไปย้อมทับกับสีดำก็ได้ มันจะเป็นสีที่เพื่อนๆชอบนะครับ แล้วก็ลองไปตกแต่งดู แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างสักสีหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเป็นสีน้ำเงินนะที่ผมภูมิใจนะครับ ก็คือ สีนี้นะครับ สีน้ำเงินตัวนี้อยู่ที่สีแดงศูนย์ สีเขียวห้าสิบแปด แล้วก็สีฟ้าสอง สาม สี่นั่นเองครับ ผมจะใช้เป็นสีของโอเบียนะครับ จะกดเลือกสีตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ชุดผมก็จะเป็นสีน้ำเงินละ โอเค นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นเดิม เนี่ยเราก็ทาทับสีดำลงไปนะครับ ทาทับสีดำลงไป ตรงเนี้ยเป็นชุดชั้นในแล้วก็เป็นสีน้ำเงินไป ทับมันไป อ่ะ ก็ต่อมาสีดำ อันนี้ก็เป็นสี อุ๊ย อ้าว อีกแล้ว กูลืมทุกทีเลย สามเป็นเข็มขัดนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงิน หรือใครยังชอบสีดำอยู่ก็ใช้ได้ แต่ผมขอเชียร์สีน้ำเงินแล้วกัน นะครับ สีน้ำเงิน ต่อมาชุดที่สิบก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่ อ่า เห็นไหม เริ่มง่ายแล้วไหม ใครจะย้อมก็เริ่มง่ายแล้ว แต่บางทีถ้าสีมันไม่ balance กันนะครับ เนี่ยมันไม่ balance กัน ทุกคนก็ลองมาปรับตรงนี้ได้เนาะ มาปรับให้มัน balance กันมากขึ้น ถ้าเลื่อนลงก็จะเข้ม เลื่อนขึ้นก็จะสว่างนะครับ ก็เลื่อนลง ให้มัน balance กันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ต่อมาเป็นอันนี้ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ รองเท้าสีที่เราเลือกมา ผมเลือกสีน้ำเงินมาใช่ไหม ผมก็เปลี่ยน ผมก็เปลี่ยนถุงเท้าตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน แค่นั้นก็ easy แล้วครับ ถ้ามันยังไม่ balance ก็เลื่อนลงมานะครับ ให้มัน balance กัน นะครับ ต่อมาเป็นหูเนาะ หูตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อ่า ทีนี้ ผมก็จะได้น้องชายในสีน้ำเงินแล้วนั่นเองครับผม อ่า วิ เป็นไง ดูดีขึ้นมาไหม อ่าล่ะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ในการรีวิวชุดน้องชายเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นชุดที่ผมมองว่าสวยแต่ สำหรับผมแล้วผมมองว่ายังมีอีกหลายชุดที่สวยกว่านี้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าชุดนี้ยังไม่อยากซื้อก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะอยู่กับเราถาวรครับ มันมันซื้อได้ถาวรเนาะ ใครยังไม่สะดวกก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวมันก็คงจะแจกในสักวันหนึ่งแหละ นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
会えないやごめんね。あなたも早くなってね。